พาไปแลกความคืบหน้ากันบ้างค่ะโครงการซื้อเรือประมงออกนอกระบบ IUU กันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะทางประมงสงขลาก็ได้มีการยืนยันนะว่าโครงการซื้อเรือประมงออกนอกระบบตามมาตรการ IUU ค่ะได้ดำเนินการตามระเบียบครบถ้วนแล้วนะคะขณะนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการรอพิจารณาอนุมัติงบประมาณค่ะก็เชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยจะไม่ทอดทิ้งชาวประมงอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากที่ผู้ประกอบการเรือประมงมากกว่า100 คนค่ะในจังหวัดสงขลาร่วมตัวประชุมหารือถึงความคืบหน้าการจ่ายเบี้ยเยียวยาในโครงการซื้อเรือประมงออกนอกระบบหลังดำเนินการมาตั้งแต่รัฐบาลยุคคสช.นะโดยในปี 2558 ที่ผ่านมาค่ะชาวประมงก็ได้มีการลงทะเบียนแล้วก็ยื่นหลักฐานให้กับกรมประมงเรียบร้อยแล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เกือบ10 ปีแต่ว่าผู้ประกอบการชาวประมงก็ยังไม่ได้รับเบี้ยเยียวยาค่ะก็เลยทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากขณะที่เรือประมงเนี่ยก็ต้องจอดเพื่อรอการดำเนินการจากภาครัฐค่ะ
โดยเรื่องนี้นายเจริญโอมณีประมงจังหวัดสงขลาเปิดเผยนะคะว่าเรือประมงของสมาคมประมงสงขลาเนี่ยลงทะเบียนไว้ทั้งแมท197ลำแต่ว่าผ่านการประเมินของกรมประมงเนี่ยแค่130ลำส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างอุทธรณ์ค่ะเนื่องจากผิดเงื่อนไขของกรมประมงโครงการนี้ภาครัฐเนี่ยต้องการลดจำนวนเรือจัดการทรัพยากรประมงทะเลให้มีความสมดุลแล้วก็ยั่งยืนซึ่งหลังจากได้ดำเนินการเปิดรับสมัครภาครัฐก็ได้ดำเนินการตามระเบียบผ่านขั้นตอนการพิจารณาต่างๆเรียบร้อยแล้วโดยในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการรองบประมาณที่จะนำมาจ่ายชดเชยให้กับประมงที่อาสาออกนอกระบบซึ่งประมงสงขลาได้ดำเนินงานตามขั้นตอนในระดับจังหวัดครบถ้วนส่งเรื่องไปถึงกรมประมงผ่านกระบวนการตามขั้นตอนต่างๆไปแล้วหลังจากนี้ก็ต้องเข้าสู่การพิจารณาตามนโยบายแล้วก็นำเข้าสู่ครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณโอกาสนี้ค่ะก็เลยขอส่งกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องชาวประมงโดยเชื่อว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งแล้วก็จะมีการสานต่อในเรื่องนี้เพื่อจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวประมงต่อไปค่ะลองไปฟังเสียงแรกค่ะ
กรมประมงนะครับรัฐบาลเดิมเนี่ยประสงค์ให้ ลดจำนวนเรือนะครับลดจำนวนเรือเพื่อให้สมดุลกับทรัพยากรธรรมชาตินะครับทรัพยากรประมงเนี่ย ก็เลยมีการให้สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับเป็นการสมัครใจเข้าร่วมโครงการ นะครับก็เป็นเรือที่ทำการประมงปกติอยู่นะครับที่จะ ออกนอกระบบคือรัฐก็จะชดเชยเป็นตัวเงินให้นะครับซึ่งผ่านการขั้นตอนการพิจารณามา หลายระดับแล้วนะครับ ในส่วนของสงขลาเนี่ยเราก็ ที่มีเหตุ รวมตัวกันนะครับก็เนื่องจากก็อาจจะรอ ในเรื่องของงบประมาณที่จะได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของภาคราชการเนี่ยระดับจังหวัดดำเนินการครบเรียบร้อยแล้วนะครับระดับกลุ่มก็รวบรวมทั้งประเทศเนี่ย ถ้าจะไม่ผิด 923 ลำนะครับทั้งประเทศนะครับเป็นงบประมาณทั้งหมด 1,600 กว่าล้าน ที่จะมาชดเชยให้พี่น้องที่ อาสาออกนอกระบบนะครับเพื่อรักษาความสมดุลของทรัพยากรนะครับ ก็ขั้นตอน ผ่านจากกรมประมงไปแล้วนะครับในการ พิจารณาตามระเบียบต่างๆนะครับก็คงต้องเข้าในส่วนของฝ่ายนโยบายนะครับที่จะซึ่งฝ่ายนโยบายก็ คงมีขั้นตอนนะครับในการพิจารณานะครับว่า เข้าใจว่าอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนนี้ก็คงนำเสนอได้ในส่วนของผู้ปฏิบัตินะครับ
ก็รออีกสักอึดใจเดียวนะคะ ทางประมงบอกแล้วว่าตอนนี้นี่อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาอนุมัติงบประมาณ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งชาวประมงอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะก็
ถูกต้องค่ะ
ให้เป็นไปตามขั้นตอนระเบียบเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
ใช
แน่นอนไม่ทอดทิ้ง
่ ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องทำความเข้าใจด้วยนะว่าการทำงานของภาครัฐเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะเบิกเงินมาได้เลย
อืม ใช
มันต้องมีกระบวนการขั้นตอนไปตามลำดับขั้นเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆแล้วก็เข้าใจกับภาครัฐด้วยเหมือนกัน
่ อืม ถูกต้องค่ะ